ก็สวัสดีพี่ๆนักลงทุนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้นะครับอยู่กับอาโนบอลเต็งครับ อยู่ในช่วงวิเคราะห์บอลนะครับผมในวันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ครับผม ก็วันนี้นะครับอาโนบอลเต็งได้หยิบยกมาให้ สาม คู่นะครับสองลีกนะครับผม ก็คู่แรกนะครับเป็นศึก อ่ายูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมระหว่างโมนะครับพบกับ เค ไอ คาสวิตนะครับผมในเวลาเที่ยงคืนนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นกาลาตาซารายครับผมพบกับโอลิมปิจานะครับในเวลาตีหนึ่งครับผม และคู่สุดท้ายนะครับเป็นศึกฟุตบอลโลกหญิงครับผมระหว่างสเปนทีมหญิงนะครับกับสวีเดนทีมหญิงครับผมในเวลาสามโมงตรงนะครับผม ก็สำหรับสามคู่ที่อาโนได้หยิบยกมาให้ในวันนี้นะครับบอกเลยนะครับคัดมาเน้นๆแน่นอนนะครับผมพร้อมทำกำไรให้พวกพี่นักลงทุนแน่นอนครับ นี่นะครับผมก็เป็นผลงานในกลุ่มของพวกเรานะครับผมในกลุ่มของพวกเรานะครับมีแต่ผลงานดีๆผลงานพร้อมรับทรัพย์ทุกเวลาเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี ของพวกเรานะครับหรืออยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับอาโนบอลเต็งนะครับผมเพียงแค่แอดไลน์มาตามนี้ได้เลยนะครับ แอท ห้าสามสอง คิว พี เอช แซด ดับเบิลยู ครับผมอย่าลืมแอดกันด้วยนะครับในกลุ่มเรานะครับผมมีอัปเดตบินตลอดเวลาเลยครับผมไม่พลาดทุกนัดไม่พลาดทุกแมตช์แน่นอนนะครับโดยเฉพาะบอลสดนะครับผมบอกเลยนะครับอัปเดตกันทุกบินนะครับผมพร้อมรับทรัพย์กันตลอดนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับผมในกลุ่มเรามีกิจกรรมด้วยนะครับผมเพียงมียอดฝากห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับลุ้นรับเสื้อฟุตบอลฟรีได้เลยนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ ยังไม่ได้ทักหาโนบอลเต็งนะครับทักหาโนบอลเต็งได้เลยวันนี้นะครับผมอย่าพลาดทีเดียวนะครับ มาผมมาดูคู่แรกกันก่อนเลยนะครับอย่างทีมโหมดนะครับผมพบกับ เค ไอ คาสวิตนะครับผม ก็สำหรับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับทางด้านโหมดนะครับผมลงเล่นไปสิบแปดนัดนะครับผมเล่นในบ้านตัวเองไปแปดนัดครับเก็บชัยชนะได้หกนัดนะครับผมเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดนะครับ ส่วนออกไปเล่นนอกบ้านครับผมทางด้านทีมโหมดนะครับผมลงเล่นไปสิบนัดครับผมเก็บชัยชนะไปสี่นัดนะครับผมเสมอสองนัดแล้วก็แพ้ไปสี่นัดครับ จบอันดับที่สี่นะครับแต้มรวมมีสามสิบสามแต้มครับผม ส่วนทางด้าน เค ไอ คาสวิตนะครับผมก็เล่นไปสิบเจ็ดนัดครับผมเล่นในบ้านตัวเองไปแปดนัดนะครับเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดแปดนัดครับผมไม่เคยแพ้ในบ้านของตัวเองนะครับ ส่วนออกไปเล่นนอกบ้านนะครับผมลงเล่นไปเก้านัดครับผมเก็บชัยชนะได้แปดนัดนะครับผมแล้วก็แพ้เพียงนัดเดียวนะครับ จบอันดับที่หนึ่งของตารางครับผมแต้มรวมมีสี่สิบแปดแต้มนะครับ มาครับผมเรามาดูฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับของทั้งสองทีมนะครับผม ก็ในฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านทีมโหมดนะครับผมก็เก็บชัยชนะไปได้สองนัดนะครับ แล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปสองนัดครับผม ส่วนด้าน เค ไอ คาสวิตนะครับผมในฟอร์มห้านัดล่าสุดนี้นะครับก็เก็บชัยชนะไปได้สองนัดเช่นกันนะครับผมเสมอสองนัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดนะครับ ส่วนผลงานการพบกันหรือ Head to Head ของคู่นี้นะครับผมก็เคยพบกันไปเพียงแค่หนึ่งนัดหนึ่งแมตช์เท่านั้นนะครับผมก็ในหนึ่งนัดนั้นในผลงานการพบกันครับเป็นทางด้านทีมโหมดนะครับผมที่พ่ายแพ้กับ เค ไอ คาสวิตไปนะครับ มาครับมาต่อคู่ที่สองกันครับผมอย่างกาลาตาซารายนะครับพบกับโอลิมปิจาครับผม ก็สำหรับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับทางด้านกาลาตาซารายนะครับผมก็ลงเล่นไปสามสิบหกนัดครับ เล่นในบ้านตัวเองไปสิบแปดนัดนะครับผมเก็บชัยชนะได้สิบห้านัดครับเสมอสองนัดแล้วก็แพ้เพียงแค่นัดเดียวนะครับผม ส่วนออกไปเล่นนอกบ้านนะครับผมลงเล่นไปสิบแปดนัดเช่นกันครับเก็บชัยชนะได้สิบสามนัดนะครับผมเสมอสองนัดแล้วก็แพ้สามนัดครับผมจบอันดับที่หนึ่งของตารางนะครับแต้มรวมมีแปดสิบแปดแต้มครับ ส่วนด้าน เอ็น เค โอลิมปิจานะครับผมก็ลงเล่นไปสามนัดครับเล่นในบ้านตัวเองไปสองนัดนะครับผมเก็บชัยชนะได้สองนัดครับยังไม่เคยแพ้ในบ้านตัวเองนะครับผม ส่วนออกไปเล่นนอกบ้านนะครับลงเล่นไปหนึ่งนัดครับ แพ้ไปหนึ่งนัดนะครับผมตอนออกไปเล่นนอกบ้านนะครับผมจบอันดับที่สามของตารางครับผมแต้มรวมมีหกแต้มนะครับ มาผมมาดูฟอร์มห้านัดล่าสุดของทั้งคู่กันบ้างครับผมก็ในฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านกาลาตาซารายนะครับก็เก็บชัยชนะไปสองนัดครับผมเสมอสองนัดแล้วก็แพ้เพียงนัดเดียวนะครับ ส่วนทางด้านโอลิมปิจาครับผมในฟอร์มห้านัดล่าสุดนี้นะครับก็เก็บชัยชนะไปได้ถึงสามนัดนะครับผมเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้เพียงแค่นัดเดียวครับ สำหรับผลงาน head to head ของคู่นี้นะครับผมหรือผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับ ก็เคยพบกันไปเพียงแค่สองนัดสองแมตช์เท่านั้นนะครับผมกันในสองนัดนั้นนะครับในผลงานการพบกันนะครับเป็นทางด้านกาลาตาซารายนะครับที่เก็บชัยชนะไปหนึ่งนัดครับผมแล้วก็เสมอกับโอลิมปิจาหนึ่งนัดนะครับผม มาผมมาต่อที่คู่ที่สามกันนะครับอย่างสเปนทีมหญิงนะครับผมพบกับสวีเดนทีมหญิงนะครับ สำหรับฟอร์มห้านัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับผมทางด้านสเปนทีมหญิงนะครับในฟอร์มห้านัดล่าสุดนี้นะครับเก็บชัยชนะไปได้สามนัดแล้วผมเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดนะครับผม ส่วนด้านสวีเดนทีมหญิงครับในฟอร์มห้านัดล่าสุดนี้นะครับก็ถือว่ายังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับผมเก็บชัยชนะไปถึงสี่นัดนะครับผมแล้วก็เสมอเพียงนัดเดียวนะครับ ก็สำหรับผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับผมหรือ head to head ของคู่นี้นะครับก็เคยพบกันไปเพียงแค่หนึ่งนัดหนึ่งแมตช์เท่านั้นนะครับผมก็ในหนึ่งนัดนั้นนะครับในผลงานการพบกันนะครับเป็นทางด้านสเปนทีมหญิงนะครับผมที่ทำได้แค่เสมอนะครับกับสวีเดนนะครับผม ก็สำหรับรูปแบบแผนการเล่นของทั้งสองทีมนะครับผมทางด้านสเปนทีมหญิงนะครับเลือกใช้แผนการเล่นนะครับคือ สี่ สาม สาม นะครับโดยวางหน้าเป้าไว้สามตัวครับผมกองกลางสามตัวแล้วก็กองหลังสี่ตัวนะครับ ส่วนด้านสวีเดนทีมหญิงครับผมเลือกใช้รูปแบบแผนการเล่นคือนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผมโดยวางหน้าเป้านะครับไว้หนึ่งตัวครับผมกองกลางรุกนะครับสามตัวแล้วก็กองกลางรับสองตัวนะครับแล้วก็กองหลังสี่ตัวนะครับผม มาผมมาสรุปผลคู่แรกกันก่อนเลยนะครับอย่างทีมโหมดนะครับผมพบกับ เค ไอ คาสวิตนะครับผม ก็สำหรับเรทราคาของคู่นี้นะครับเปิดมาที่ทีมโหมดนะครับผมที่เป็นต่ออยู่ลูกครึ่งควบสองนะครับผม ก็ทางด้านนะครับกลายเป็นว่านะครับผม เค ไอ คาสวิตนะครับสร้างเซอร์ไพรส์นะครับเพราะนัดแรกนะครับสามารถเอาชนะมาได้ก่อนนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมส่งผลให้ทริปเยือนคราวนี้นะครับมั่นใจได้เลยว่านะครับพวกเขาจะเล่นแบบ ตั้งรับนะครับแล้วก็รอหาจังหวะสวนกลับนะครับอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับผมแม้ภาพรวมนะครับจะดูด้อยกว่าก็ตามนะครับผมแต่ก็ยังเชื่อมั่นอยู่นะครับผมว่าทีม เค ไอ นะครับคาสวิตนะครับผมพวกเขาจะสร้างความลำบากใจให้คู่แข่งไม่น้อยนะครับต่างกับทีมโหมดนะครับอย่างเจ้าบ้านนะครับผมนัดนี้นะครับจำเป็นต้องทุ่มสุดตัวนะครับเพื่อทวงสกอร์กลับคืนมาให้เร็วที่สุดนะครับผมและแน่นอนว่านะครับแมตช์นี้ก็คงจะลองบอลเหนือกว่าครับทุกประการเลยนะครับผมแถมยังมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นอีกด้วยนะครับผมแต่และอย่างว่านะครับผมการเจอกับคู่แข่งในเล่นระบบ หลังห้าแบบนี้นะครับก็คงไม่ใช่งานง่ายหรอกครับผมที่จะยิงแบบสองเม็ดนะครับก็แน่นอนนะครับสำหรับทีมนี้นะครับผมฟันฟันธงได้เลยนะครับไปทางรองนะครับ เค ไอ คาสวิตได้เลยนะครับผมที่จะเก็บชัยแล้วก็เฮรับทรัพย์ในนัดนี้นะครับ มาผมมาต่อคู่ที่สองนะครับอย่างกาลาตาซารายนะครับผมพบกับโอลิมปิจานะครับ สำหรับเรทราคาหรือแฮนดิแคปคู่นี้นะครับผมเปิดมาทางด้านกาลาตาซารายนะครับผมที่เป็นต่ออยู่ลูกครึ่งนะครับผมซึ่งสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านกาลาตาซารายนะครับผมเอาชนะมาได้ก่อนครับถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับผมวันนี้ก็คงเลือกผ่อนเครื่องนะครับเพื่อไปเล่นเกมลีกนะครับผมที่เพิ่งเปิดซีซั่นมานะครับแต่สถิติในถิ่นนะครับก็ถือว่ามีจุดขายพอสมควรนะครับผมเมื่อฟาดชัยไปถึงสี่จากห้านัดที่ผ่านมานะครับผมทุกรายการแบบคลีนชีทนะครับกดรวมกันไปถึงเก้าเม็ดนะครับผมส่วนด้านโอลิมปิจานะครับผมมองไม่ถึงการเข้ารอบแล้วนะครับผมทว่าก็ต้องพยายามเล่นให้ดีกว่าเดิมนะครับจากเกมแรกนะครับผมอย่างไรก็ตามนะภาพรวมนะครับถือว่าแข็งแกร่งนะครับโดยเสียท่าเพียงสองนัดนะครับผมจากสิบเอ็ดนัดที่ผ่านมานะครับผม รวมถึงเกมเยือนนะครับที่พบกับ ยู ซี แอล นะครับผมซึ่งไม่แพ้ใครมาติดต่อถึงสี่นัดนะครับซึ่งสำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่านะครับกาลาตาเล่นกาลาตาซารายนะครับผมที่เล่นในบ้านนะครับจะได้เปรียบมากกว่านะครับผมซึ่งฟันธงไปทางด้านกาลาตาซารายได้เลยครับที่จะรับทรัพย์ในนัดนี้นะครับผม มาผมมาถึงคู่สุดท้ายกันบ้างนะครับอย่างสเปนทีมหญิงนะครับผมพบกับสวีเดนทีมหญิงนะครับ สำหรับเรทราคาหรือแฮนดิแคปคู่นี้นะครับผมเปิดมาที่ราคาปปนะครับผมซึ่งสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านสเปนทีมหญิงนะครับผมถือว่าผลงานก็ค่อนข้างดีเลยนะครับก็ในฟอร์มพนัดล่าสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้สามนัดนะครับผมแล้วก็แพ้เพียงแค่นัดเดียวนะครับผมแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดนะครับ ส่วนด้านสวีเดนนะครับผมในฟอร์มนัดล่าสุดนะครับยังไม่เคยแพ้ใครมาเลยนะครับผมเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดนะครับผมแล้วก็เสมอเพียงนัดเดียวนะครับ ซึ่งในผลงานการพบกันของคู่นี้ด้วยก็ตามนะครับผมเป็นทางด้านสวีเดนนะครับผมที่ทำผลงานได้ดีกว่าแล้วก็ชัดเจนมากกว่านะครับในผลงานการพบกันนะครับเป็นทางด้านสวีเดนนะครับผมที่สามารถเก็บชัยชนะจากสเปนทีมหญิงไปได้นะครับ ซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับที่จะพบกันนะครับผมผมมองว่านะครับอาจจะเป็นสวีเดนทีมหญิงนะครับผมที่อย่าย้ำแค้นย้ำซ้ำนะครับสเปนทีมหญิงได้แน่นอนครับผมแล้วก็จะเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้แน่นอนนะครับ ซึ่งสำหรับนัดนี้นะครับฟันธงไปได้เลยครับผมว่าสวีเดนทีมหญิงนะครับพร้อมเฮรับทรัพย์มากกว่าสเปนทีมหญิงแน่นอนครับผมฟันธงครับ มาผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับสามคู่ที่อาโนได้หยิบยกมาให้ในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจพวกพี่นักลงทุนทุกท่านเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวอาโนขออนุญาตสรุปอีกทีแล้วกันนะครับว่าสามคู่ที่ได้หยิบยกมาให้ในวันนี้นะครับผมให้คู่ไหนไปบ้างนะครับผม ก็คู่แรกนะครับมองไปทางเจ้าบ้านครับอย่างทีมโหมดนะครับผม ส่วนคู่ที่สองครับมองไปทางด้านกาลาตาซาลายครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับมองไปทางด้านสวีเดนทีมหญิงครับผม ก็สำหรับสามคู่ที่อาโนได้หยิบยกมาให้ในวันนี้นะครับผมหวังว่าจะทำกำไรให้พวกพี่นักลงทุนนะครับผมแล้วก็พร้อมรับทรัพย์ไปด้วยกันนะครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี ของอาโนบอลเต็งนะครับหรืออยากร่วมเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับผมแอดไลน์มาตามนี้ได้เลยนะครับ แอด ห้าสามสอง คิว พี เอช แซด ดับเบิลยู ครับผมเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ในกลุ่มเรานะครับผมมีอัปเดตบินตลอดเวลาเลยครับผมโดยเฉพาะบอลสดนะครับไม่พลาดทุกนัดไม่พลาดทุกแมตช์แน่นอนครับผมมีพี่อัปเดตบินให้ตลอดเวลานะครับผมมีแต่ผลงานดีๆทั้งนั้นนะครับพร้อมรับทรัพย์กันตลอดนะครับผม ส่วนพี่ๆท่านใดนะครับผมที่เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกกับเราแล้วนะครับเรามีกิจกรรมให้ด้วยนะครับผมเพียงมียอดฝากแรกห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับผมลุ้นรับเสื้อฟุตบอลฟรีไปเลยครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับต้องอาโนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบใจนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้น้องด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผมขอบคุณครับ